มันเป็นดินอ่ะ
เหมาะกับการถ่าย Prewedding เป็นอย่างมาก
มันดีอย่างนี้นี่เองส่วนนี่ตักลงดินไปเลย เฮ้ยใจเย็นดิ
บ่าวสาวยิ้มครับยิ้มสวยๆนะ กำลังเก็บภาพ
ไหนบ่าวสาววะ นึกว่าก้อนกรวด
โอเควันนี้ก็เป็นเช้าที่แจ่มใสมากๆนะครับเพราะว่าอากาศค่อนข้างดีและฝนก็ไม่ตกด้วยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเมื่อคืนนี้เราเช็ดรถได้อย่างเลี่ยมวันนี้เรามาเอา prop ที่ SEASKY STUDIO ซึ่งเป็นสตูที่ดีที่สุดในย่านของพระสมุทรเจดีย์ครับ กล้อง vlog เราเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไงคุณก๊อตวันนี้เราจะไปไหนครับผม
ไป อะไรนะ อะไรการ
เอาใหม่ให้มันดูอลังการนิดนึง
อ๋อ วันนี้เราจะไปเอเบกการกันครับ
ซึ่งวันนี้เราจะไปทำอะไรที่เอแบกการครับ
วันนี้เราจะไปถ่าย Prewedding กันตอนเช้านี้
เป็นงานของเราไหม
ไม่ใช่ครับ เรียกว่าไปดูความรู้แล้วก็ไปหาผู้มีความสามารถค่อนข้างสูงเลยคนนี้
ขน prop ไปบางส่วนครับ
นี่บางส่วนเราเต็มรถ
ไม่กลัวไม่ได้โพสต์นานเนี่ยวันนี้จะไปเป็นผู้ช่วยพี่อุ้มเขาบอกเลยแล้วกันคือพี่อุ้มอลิสเวดดิ้งครับเดี๋ยวขึ้น insert ตัวนี้เล็กๆนิดนึง <laughs> โอเคเราจะไปช่วยงานพี่อุ้มอลิสเวดดิ้งนะครับซึ่งวันนี้เราก็ขน prop ไป พอประมาณนะครับยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันว่าวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างขอตัวเป็นโชเฟอร์ขับรถก่อนครับวันนี้เอาพี่ใหญ่ไป เมืองกาญกันจ้ะ สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่เอแบคเมืองกาญเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเปิดไฟให้ท่านอาจารย์ด้านหลังวันนี้เรามากับคุณพี่อุ้มครับผม photographer วันนี้เราก็เป็นงานของเราเองนะครับแล้วก็จ้างพี่อุ้มมาเป็นช่างภาพ <laughs> เป็นงานของพี่อุ้มครับวันนี้เรามาช่วยอาจารย์อุ้มกันเพราะว่าเราอยากมาเห็น location ที่นี่ด้วยเราจะมาลักแกะไปปล่อยห้วยไม้เต็งครับสัก3 ตัววันนี้เราเดินทางมากับรถตู้2 คันครับ ก็ถือว่าบรรยากาศก็ค่อนข้างดีนะแสงโอเคเลย แดดไม่ลั่น อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้คุณพี่อุ้มเขาจะซัดโฮกล่อบ่าวสาวเป็นลมหรือเปล่า <laughs> ติด กูว่าไม่ใช่น่าใช่บ่าวสาวน่าจะเป็นแก แย่แล้ว
เฮ้ยบีมนี่ไงทางเข้า
ไม่ใช่เหี้ยเข้าไปทำเหี้ยอะไรล่ะ
มารูดนิดนึง มันเป็นดินอ่ะถอยหน่อยถอยหน่อย เลี้ยวเลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อยโดนยังโดนอยู่ ขึ้นเลย ขึ้นเลย ยาว ขึ้นเลย
มันจะมีสักงานไหมที่กูรู้สึกว่ากูไม่ต้องเสียรถ ไม่เป็นไรเพื่อรูปที่สวยงาม location เขาดีขนาดนี้อาจจะเป็นที่ว่ารถเราไม่เหมาะกับสถานที่มากกว่าก็ขอแนะนำนะ รถโหลดเตี้ยก็ไม่ควรเอาเข้ามาตรงไหนพี่
ว่าเดี๋ยวเราจอดหน้าเราเดินเข้าไปในนี้ไหม
ได้ครับ
ไปหน่อยไหม
โอเคจะถ่ายพี่
สรุปวนรอบพอดี
ก่อนที่แบบจะถ่ายเนี่ยมันก็ต้องแบบมีการ
Survey
survey ก่อนว่า มันมีตรงไหนบ้างเรารู้แล้วว่าไอ้เนี่ยตรงนี้มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นที่ที่เราไม่ควรมา ราบรื่นดีราบรื่นดีตอนนี้ผมเริ่มถอดใจแล้วผมอยากกลับบ้านแล้ว
มาหาเห็ดป่า
โอเคตอนนี้ก็ครบหนึ่งรอบครับซึ่งเรารู้แล้วว่าตอนนี้หลังจากที่เราขับรถครบหนึ่งรอบใช่ป่ะเราก็จะรู้ทันทีเลยว่าตรงไหนเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้เราก็ ถึงแล้ว
ได้หนึ่งเหนื่อยบรรยากาศก็ค่อนข้างโอเคนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารูปที่ได้นั้นจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวให้คุณอุ้มไปเซตกล้องก่อนวันนี้เอา R3 มาถ่ายครับลองตัดสินใจเองนะอันนี้ก็คือเป็น location อีก location หนึ่งนะครับก็คือ A-BAC เมืองกาญครับเหมาะกับการถ่ายพรีเวดดิ้งเป็นอย่างมากซึ่งมีค่าใช้จ่ายเนี่ยค่าเข้าสถานที่เนี่ย 3,000 บาทนะครับแล้วก็จะมีค่าคนดูแลแกะที่จะแบบเรียกแกะมาให้เราถ่ายเนี่ย300 บาทนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ขอเบอร์กับป๋าที่หน้าประตูได้เขาจะมีคนเฝ้าอยู่บรรยากาศตรงนี้ก็คือมี signature ก็คือแกะใช่ไหมแล้วจากนั้นก็จะมีทิวสนนะครับแล้วก็จะมีน้ำคือเป็นแอ่งน้ำแล้วก็จะมีเกาะตรงกลางบริเวณรอบๆก็จะเป็นภูเขาแล้วก็มีท้องฟ้าที่สดใสแบบนี้นี่อันนี้คือกองเราครับอันนี้คือ Alice Wedding Studio ครับส่วนอันนี้ก็จะเป็น SEASKY Studio เจ้าบ่าวบิดตัวเฉียงไปทางด้านขวามือตัวเองนิดนึงครับโอเค
อย่างเงี้ยนะฮะแดดตอนนี้
ดูหน้าเจ้าบ่าวเดี๋ยวก็รู้ เนี่ยแพนกล้องไปที่หน้าเจ้าบ่าวจะรู้ทันทีว่าอันไหนร้อนอันไหนเย็น
เจ้าสาวบิดตัวทางนี้นิดเดียวได้ไหมไปหาบีมหันหน้าไปหาบีม เจ้าบ่าวยกไหล่ ยิ้มให้วัวยิ้มให้วัว เร็ว ทำเสียงวัวด้วย โอเค
เป็นไงครับ
ก็
เมื่อกี้
ไม่รู้จักตีสกายเปล่า
อุ้ยไม่ใช่พี่
ถ่ายทุกอย่างก็ได้กูหล่อๆ
ถ่ายเสร็จแล้วพร้อมทำมาทิ้ง
ไหวละ
ออกกำลังกายเหรอเนี่ย
ให้เจ้าสาวใส่
หายใจไม่ทัน
มองมือไปทางนู้นมองมือไปทางนู้นเลยโอเคพี่เจ้าบ่าวหลับตาขออีกทีครับ เจ้าบ่าวมาว่าคอยดูแลเจ้าสาวนี่เราก็ถ่ายเสร็จตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราย้ายโลไปห้วยไม้เต็งต่อ
โอ้โห เดี๋ยวต่อที่นู่นเลยไร่สับปะรดไอ้เหี้ย
ตอนนี้เราก็มาย้ายมาอีก location หนึ่งซึ่งมันเป็นในต้นสนเมื่อกี้เราไปถ่ายจากด้านนอกมาเพื่อที่จะเห็นทิวสนใช่ไหมทิวสนก็คือวิวที่เห็นแบบกว้างๆนะครับอันนี้ก็คือเราจะเข้ามาถ่ายในต้นสนละเดี๋ยวเราจะให้อุ้ย สบายๆแล้วร่มๆเย็นๆร่มรื่นร่มรื่นหน่อย ก็ได้มันได้แบบแสงธรรมชาติเห็นไหมมันจะมีแสงที่หยอดลงมาตามพื้นเราก็อาจจะเล่นกันตรงนี้นะ ได้ไหม
ไหนลองกระจกตั้งก่อนดีกว่าปักลงดินไปเลย เฮ้ยใจเย็นดิ
ทริคเล็กๆน้อยๆครับสำหรับคุณเห็นกระจกอันนั้นไหมหลายคนอาจจะแบบเฮ้ยต้องถ่ายสะท้อนแน่เลยนี่เราได้
เจ้าบ่าว
ผ่าเข้าไปเลย
เช็ดได้สะอาดอะ น้ำลายถุยไปก่อนทีนึง แหงนหน่อยแหงน ไม่ใช่
ดูถ่ายคนเก็บ reflect ไว้เลยนั่น
มานี่เลยแอม นู่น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 เอ็นตัวเดินหน้าหน่อย
นี่เหรอโต๊ะ
ยิ้มยิ้มเจ้าบ่าว
ดีครับดีพี่เจ้าบ่าวมองกล้อง
โทรขึ้นก่อนดิแล้วก้มหน้าลง เอาให้ดูไป จ๋าอยู่อ่ะ นี่เดียวจะการ์ดจะเต็มแล้วเนี่ย
เดินเร็วนะครับเดินแบบ
ยิ้มหัวเราะ ผลอ่ะ
ได้ยัง วันนี้ตามแผนของพี่อุ้มก็คือถ่าย2ชุดก็คือเป็นชุดไปเวท1ชุดแต่งงาน2นะครับก็เดี๋ยวรอบนี้รอบบ่ายนี้บ่าวสาวก็จะแต่งชุดเป็นชุดเจ้าสาวเจ้าบ่าวแล้วใส่สูทแล้วนะครับพูดถึงสถานที่สำหรับคนที่จะมาถ่ายงานเป็นกองถ่ายเล็กๆหรือว่าเป็นงานถ่ายพรีเวดดิ้งเนี่ยก็สามารถมาที่นี่ได้เพราะว่าที่เนี่ยมันเป็นโซน private นะไม่ได้เป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวนะเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะไม่ต้องห่วงว่าจะมีแบบนักท่องเที่ยวแบบเยอะมากหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาจะให้สำหรับคนที่มาใช้งานแล้วก็ต้องเสียค่าบริการสถานที่ด้วยนะครับ
หนึ่งสองสามนิ่งไว้นิ่งไว้สวยเลยสวยเลย เจ้าสาวเปลี่ยนเป็นแตะคอได้ไหมแตะหน้ามือข้างเนี้ยลูบคอดีกว่าแล้วจูบใหม่ขออีกรอบนึง
ช่างภาพมันทิ้งเจ้าบ่าวเจ้าสาว
เป็นไงบ้างพี่
ดี
ดีเลย
ดี
หน้าคนนั้น
แป๊บนึงพี่อุ้มยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย สวยสวยพี่สวยแป๊บนึงนะอีกทีนึง3 2 action ขออีกทีนึง บ่าวสาวยิ้มครับยิ้มสวยๆนะ
วายเหี้ย
บ่าวสาวยิ้มสวยนะครับโอเคกำลังเก็บภาพ
ไหนบ่าวสาววะ นึกว่าก้อนกรวด เอาเท่าที่ได้ก่อน
ว่าตรงนี้
บ่าวสาวนี่แข็งแล้ว
ได้ โอเคทีนี้บ่าวสาวครับยืนห่างกัน3 ก้าว action ก็คือพอผมนับ3 2 1พี่ก็ค่อยเดินเข้ามาจับมือกันจมูกชนกันประมาณนี้นะครับทุกอย่างทำช้าๆนะครับ กล้อง record ครับพร้อม3 2
เดินช้าๆ
action
ดี นั่นแหละชน
เรียบร้อยครับช็อตโดนเราก็เอ้ย record เลยเหรอเนี่ย นี่ความหล่อเท่แห่งการยินโดน โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมกันก็ไม่มีอะไรมากนะก็เป็นแบบ behind the scene ที่แบบสั้นๆ
ไม่สั้นนั้นถ่ายมาก็กดมาเยอะอยู่นะ
โอเคก็ขอบคุณมากครับติดตามรับชมด้วย SEASKY Channel แล้วก็ Alice Wedding Studio นะครับของพี่อุ้มไป insert หน้าพี่อุ้มด้วย
มาคุยเรื่องล้อกันอยู่
เมื่อกี้สอบถามแล้วว่าสามารถใช้สถานที่เนี้ยได้ช่วงเวลาไหนบ้างก็คือได้ตั้งแต่เช้าเลยนะคือแบบมา6 โมง 7 โมงก็มาเลิกก็เข้ามาได้แล้วนะแล้วก็สิ้นสุดเวลาก็ประมาณทุ่มนึงอย่างมากนะเพราะว่าถ้ามากกว่าทุ่มนึงนะคือมันมืดแล้วไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้วอะ
เจ้าบ่าวกอดครับกอด โอเคนั่นแหละเจ้าสาวพุ่งหน้าออกมาอีกนิดนึงสวย feel อบอุ่นนะ feel อบอุ่น โอเคค้างไว้เลย ดี นิ่งสวยเลย feel นี้เลย feel นี้เลย feel นี้เลยเหงาเหงา